สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับพบกันวันนี้วันที่สามพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เก้านาฬิกาสิบห้านาทีครับ กรมสนับสนุนบริการสุขภาพ ชวนอสมออกรณรงค์เชิญชวนประชาชนเลือกตั้งร่วมสร้างหมู่บ้านพลเมืองดีวิถีประชาธิปไตยชมและฟังรายละเอียดของข่าวครับเมื่อวันที่หนึ่งพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกที่ เพจ คลังสื่อประชาสัมพันธ์กรมสนับสนุนบริการสุขภาพได้ขึ้นข่าวว่า กรมสนับสนุนบริการสุขภาพชวนอสมออกรณรงค์เชิญชวนประชาชนเลือกตั้งร่วมสร้าง หมู่บ้านพลเมืองดีวิถีประชาธิปไตยนะครับ กรมสนับสนุนบริการสุขภาพขอความร่วมมืออาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน ในวงเล็บอสมออกรณรงค์เชิญชวนให้ประชาชนออกมาใช้สิทธิเลือกตั้งทำหน้าที่พลเมืองที่ดี เน้นย้ำจุดยืนของอสมต้องทำตัวเป็นกลางไม่ฝักใฝ่ฝ่ายใดพร้อมทำหน้าที่เฝ้าระวังสอดส่องการดำเนินการที่ขัดต่อกฎหมายการเลือกตั้งเพื่อร่วมเป็นส่วนหนึ่งของประชาธิปไตย ครั้งนี้ได้อย่างแท้จริง นายแพทย์สุระวิเศษศักดิ์อธิบดีกรมสนับสนุนบริการสุขภาพกระทรวงสาธารณสุขเผยว่ากรมสบสขอความร่วมมืออสมทั่วประเทศทั้ง หนึ่ง ล้านเจ็ดหมื่นคน และอสสอีกกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน คน ออกรณรงค์เคาะประตูบ้านเชิญชวนประชาชนออกมาใช้สิทธิเลือกตั้ง และออกให้ความรู้ในการเลือกตั้งแก่ประชาชนอาทิคุณสมบัติของผู้มีสิทธิ ผู้ที่ห้ามใช้สิทธิเลือกตั้งการตรวจสอบรายชื่อการเตรียมหลักฐานและขั้นตอนต่างๆเป็นต้น รวมถึงการจัดกิจกรรมรณรงค์ออกมาใช้สิทธิเลือกตั้งในเขตหมู่บ้านชุมชนของตนเองเพื่อป้องกันสิทธิของตนเองและทำหน้าที่พลเมืองที่ดีอำนวยความสะดวกกลุ่มเปราะบางนักเล็บผู้พิการผู้สูงอายุในการออกมาใช้สิทธิเลือกตั้ง อีกทั้งเป็นหูเป็นตาเฝ้าระวังสอดส่องการดำเนินการที่ขัดต่อกฎหมายการเลือกตั้งหากพบเห็นให้แจ้งเจ้าหน้าที่ทันทีและสำหรับอสมที่ปฏิบัติหน้าที่เป็นคณะกรรมการในหน่วยเลือกตั้ง ก็ให้ปฏิบัติและวางตัวตามบทบาทหน้าที่ของกรรมการหน่วยเลือกตั้งอย่างเคร่งครัด และเน้นย้ำมาตรการป้องกันตนเองให้ปลอดภัยจากโควิด สิบเก้า แก่ประชาชนผู้มาใช้สิทธิให้สวมหน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้าตลอดเวลาเว้นระยะห่างล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ก่อนเข้าไปในที่เลือกตั้งและหลังออกจากที่เลือกตั้งเพื่อป้องกันการแพร่กระจายของโรคโควิด สิบเก้า ด้วย ด้านนายแพทย์สามารถธิระศักดิ์รองอธิบดีกรมสนับสนุนบริการสุขภาพกล่าวต่อว่าทั้งนี้ขอกำชับให้อสมทุกคนปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีแก่ประชาชนร่วมสร้างหมู่บ้านพลเมืองดีวิถีประชาธิปไตยโดยอสมต้องเป็นกลางไม่ใช้สิทธิหรืออ้างความเป็นอสมไม่ใช้ความเป็นองค์กรอสมในการดำเนินการทางการเมืองหรือใช้โลโก้หรือสัญลักษณ์ที่สื่อถึงอสม และไม่มีส่วนเกี่ยวข้องต่อการดำเนินการที่ขัดต่อกฎหมายเลือกตั้งทั้งทางตรงและทางอ้อมนะครับ ซึ่งอสมกับการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพศสองห้าหกหกก็มีข้อควรปฏิบัติด้วยนะครับ ข้อควรปฏิบัติของอสมก็คือ ร่วมจัดกิจกรรมรณรงค์เผยแพร่ความรู้การปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็น ประมุข แล้วก็ประชาสัมพันธ์ให้ความรู้ และร่วมการจัดกิจกรรมรณรงค์การออกมาใช้สิทธิเลือกตั้งในเขตหมู่บ้านชุมชน ของตนเอง อำนวยความสะดวกกลุ่มเปราะบางผู้พิการผู้สูงอายุหญิงตั้งครรภ์ ผู้ป่วยในการออกมาใช้สิทธิเลือกตั้งอันนี้ข้อควรปฏิบัตินะครับต่อไปเป็นข้อควรระวังของอสมนะครับ ข้อควรระวังกรณีช่วยผู้สมัครในการหาเสียงในนามของบุคคล ไม่อ้างความเป็นอสมนะครับ ไม่ใช้ความเป็นองค์กรอสมในการดำเนินการทางการเมืองไม่ใช้โลโก้หรือสัญลักษณ์ที่สื่อถึงอสมนะครับไม่มีส่วนเกี่ยวข้องต่อการดำเนินการที่ขัดต่อกฎหมายการเลือกตั้งทั้งทางตรงและทางอ้อมไม่ดำเนินการ ทับการกระทำที่ขัดต่อจรรยาบรรณอสมทั้งหมดก็ร่วมสร้างหมู่บ้านพลเมืองดีวิถีประชาธิปไตยนะครับขอขอบคุณข้อมูลทั้งหมดจากกรมสนับสนุนสุขภาพภาคประชาชนนะครับกองสนับสนุนสุขภาพภาคประชาชนและ คลังสื่อประชาสัมพันธ์ กรมสนับสนุนบริการสุขภาพก็ได้ออกข่าวนี้หนึ่งพฤษภาคมสองห้าหกหกครับจึงนำมาแจ้งให้กับพี่น้องอสมทราบโดยทั่วกันครับ สวัสดีครับ